องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดสัมมนาเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้แก่นักเรียนชั้นมัธยมปลายในจังหวัดภูเก็ตเพื่อแนะแนวเตรียมความพร้อมสู่มหาวิทยาลัยเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายชวลิต นานคร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนาเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้แนะแนวเตรียมความพร้อมสู่มหาวิทยาลัยครั้งที่ห้าซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ศูนย์ประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตโดยมีนายบุญเสริมสุวรรณรัตภูมิที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายอวยพรสกุลตันผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตข้าราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนคณาจารย์นักเรียนและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมนายอวยพรสกุลตันผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและคณะผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาการศึกษาให้กับเยาวชนที่เปรียบเสมือนลูกหลานและอนาคตของชาวภูเก็ตโดยริเริ่มโครงการสัมมนาเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้แนะแนวเตรียมความพร้อมสู่มหาวิทยาลัยจัดต่อเนื่องกันมาซึ่งวันนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วสำหรับโครงการนี้เกิดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่นักเรียนมัธยมปลายในจังหวัดภูเก็ตสำหรับการเตรียมตัวสอบแข่งขันเข้ามหาวิทยาลัยในระบบแอดมิชชั่นกลางรูปแบบใหม่โดยเน้นรูปแบบใหม่ของข้อสอบที่ปรับเป็นแนวทางการคิดวิเคราะห์โดยองค์รวมทุกวิชาตั้งแต่ตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมทั้งเพื่อสร้างโอกาสและความเท่าเทียมทางการศึกษาแก่นักเรียนมัธยมปลายในจังหวัดภูเก็ตนายชวลิต นานครรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ผู้ปกครองและนักเรียนลูกหลานชาวภูเก็ตได้มารวมกันในสถานที่แห่งนี้เพื่อแสวงหาความรู้และเตรียมความพร้อมเพื่อสร้างอนาคตทางการศึกษาร่วมกันซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตมีนโยบายที่จะสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับนักเรียนทุกระดับชั้นในจังหวัดภูเก็ตเพื่อให้เยาวชนชาวภูเก็ตมีคุณภาพด้านการศึกษาเป็นที่ยอมรับของชุมชนและก้าวหน้าทันต่อการเปลี่ยนแปลงเพียงพอที่จะแข่งขันกับนักเรียนในจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศและจากการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตให้ความสำคัญกับนโยบายด้านการศึกษามาโดยตลอดโครงการสัมมนาเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้แนะแนวเตรียมความพร้อมสู่มหาวิทยาลัยครั้งนี้จึงจัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าแล้วเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาที่ดีที่สุดให้กับลูกหลานของชาวภูเก็ตทั้งนี้รู้สึกชื่นชมความตั้งใจของนักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมโครงการซึ่งพยายามค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเองเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเข้าสอบมหาวิทยาลัยการเตรียมพร้อมและเตรียมตัวอย่างดีจะมีโอกาสมากกว่าหรือคนที่มีความพร้อมมากกว่าย่อมได้เปรียบมากกว่าจึงอยากให้นักเรียนทุกคนได้ตักตวงความรู้ที่อาจารย์ทุกท่านทบทวนให้ตลอดเวลา สี่ถึงห้า วันนี้ให้ได้มากที่สุดและมีความตั้งใจเตรียมพร้อมสอบเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยอย่างเต็มที่เพื่อที่จะสามารถบรรลุเป้าหมายดังที่หวังไว้และขออวยพรให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย
ค่ะอยากให้พูดถึงการจัดโครงการเอ่อเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาในครั้งนี้ค่ะ
ครับสำหรับโครงการนี้ท่านนายกได้เป็นผู้ที่คิดริเริ่มขึ้น เพื่อให้ นักเรียนในจังหวัดภูเก็ตนะครับมีศักยภาพในการเรียนรู้ที่เท่าเทียมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเตรียมพร้อมของการสอบเกรดเพชรและก็การสอบโอเน็ตเข้าสู่มหาลัย ปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าแล้วครับผมครับซึ่งท่านนายกก็มีโครงการที่ทำในส่วนนี้อย่างต่อเนื่องครับ
ที่ผ่านมาสี่ครั้งนะคะผลจาก
ผลก็คือเป็นที่น่าพอใจนะครับจากการได้รับการรายงานผลจากทางโรงเรียนก็ดีหรือว่าทางการศึกษาก็ดีเนี่ย เด็กเปอร์เซ็นต์ที่สอบเข้านี้ได้สูงมากและก็เรื่องของเกรดเพชรในการสอบแต่ละครั้งก็ได้คะแนนสูงมากครับผมครับ
คิดว่าตอนนี้ค่ะนักนักเรียนที่เข้ามาร่วมโครงการของเรานี่ครอบคลุมทั้งจังหวัดแล้วยังอะ
ครับจริงๆเป็นคำถามที่ที่ตรงกับท่านนายกต้องการนะฮะจริงท่านนายกต้องการที่จะให้ ทุกโรงเรียนทุกสังกัดในอบจในในจังหวัดภูเก็ตนะครับไม่ใช่เฉพาะสังกัดอบจนะครับให้มีความเท่าเทียมกัน ในเรื่องนี้ ใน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 ปีนี้นะครับก็มีโรงเรียนที่เพิ่มขึ้นมานะครับเช่นโรงเรียนเทศบาล ปลูกปัญญาและก็โรงเรียนวิชิตสงครามนะครับของเขตพื้นที่นะครับก็คิดว่าเป็นการควบคุมทุกสังกัดครับผมครับ
อันนี้ค่ะผลเป็นยังไงบ้าง
อืมเอ่อผลเหรอคะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าพูดถึงผลเนี่ยมันมันคงพูดยากนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะคะโครงการหนึ่งเพราะว่าเอ่อเป็นการเปิดโอกาสนะคะให้เด็กทุกคนเพราะว่าเด็กทุกคนเนี่ยบางคนเนี่ยเราต้องเอ่อตรงนี้คือเด็กบางคนเขาอาจจะไม่มีโอกาสนะคะที่จะไปติวนะคะไปเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ที่อื่นแต่ว่าเมื่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะคะได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนเนี่ยที่ไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นเนี่ยนะคะได้มามีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะคะเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กแล้วก็ถือว่าเป็นการเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้นะคะที่ที่ มีผลต่อไปในอนาคตนะคะ อาจจะเป็นการปูทางหรือว่าชี้แนะแนวทางทำให้เด็กเนี่ยได้รู้ว่าเออต่อไปเนี่ยนะคะเขาจะเลือกเดินทางสายไหนนะคะเพราะว่าเป็นการติวเกตติวอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะก็เท่ากับว่าเป็นแนวทางในการเลือกการเข้าศึกษาต่อวิธีการหนึ่งค่ะ